สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ วันนี้มีลูกค้า จากบ้านดองจิกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ มาซื้อเครื่องหยอดข้าวหกแถวจานคู่นั่งขับใส่สามสิบหกแรงนะคะ ลักษณะของเครื่องหยอดข้าวหกแถวจานคู่นั่งขับแบบลูกปืนยี่สิบสี่ตลับนะคะ กระปุกข้าวจะมีสองกระปุกนะคะกระปุกละสิบห้ากิโลสองกระปุกก็คือสามสิบกิโลนะคะคานของมันก็คือความกว้างเมตรสามสิบนะคะเมตรสามสิบลูกปืน อ่าตรงจานนะคะจานสิบสองนิ้วลูกปืนทั้งหมดยี่สิบสี่ตลับนะคะ กงจักรนะคะดูนะคะ ตอนนี้ลูกค้ามารับเองที่ร้านนะคะ ดูลูกค้านะคะ มารับสินค้าเองที่ร้านเลยค่ะ ตอนนี้เอาขึ้นรถลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ขอบคุณมากนะคะคุณพ่อที่ไว้วางใจร้านก่อกนกนะคะมาซื้อถึงที่เลยนะคะ มาซื้อถึงร้านเลยนะคะ ดูชมสินค้านะคะ สวยงามคงทนนะคะสีเขียวเหนียวซับนะคะ สีเขียวเหนียวซับค่ะ ดูนะคะดูรอบนะคะ อ่ามีจานแถมให้นะคือจานแบบโรยจานที่อยู่ในถังเป็นจานดำเป็นกอกอแล้วเราก็แถมจานแบบโรยให้นะคะ เปรียบให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้ถ้าขนใจสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะคะ ขอบคุณมากนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ